เชื่อความเมียมันบ่เสียบ่หายดอก เรียบกริบ ขับให้มันตรงตี้ เออ ถ้าบ่ตรงมันก็เป๋จั่งซั้นล่ะ นั่นล่ะเห็นบ่ถ้ามัดแบบนี้มันก็เข้ามุมได้ ถ้ามัดลอยไกลไกลไว้คือเจ้าว่ามันบ่ได้เดะเฒ่าเอ้ย เข้ามุมบ่ได้ นั่นละ เอาแบบนี้แหละ บ่หาจำเป็นต้องไปเฮ็ดอีทุบอีขุบใหม่ น้ำหลายก็อย่าลงไปติ ท่วมท่อไอเสียข้อยแล้ว โอ้ย สงสารลูกสาวหล้าข้อยเด้ ไปลงปูดน้ำปูดปูดเลยพู้น เอาแต่โคกโคกก่อนก็ได้ น้ำน้ำอย่าฟ้าวลงไป น้ำน้ำมันก็ลอยคือเก่าขยะนั่น เอาแค่ข้างบนนี่ก่อนนี่ ข้างบนนี่ก่อน อย่าฟ้าวไปล้างมัน เอาแค่บนบนก่อน แค่บนบนก่อน บนบนก่อน ทางน้ำอย่าฟ้าวลงไป บนบนนี่ก่อน พ่องสิห่วงหว่านข้าวพ่องสิห่วงไปเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้บัดที่นี่ หน้าที่ไปเกี่ยวข้าว ก็หน้าที่หนึ่ง หน้าที่หว่านข้าวก็อีกหน้าที่หนึ่ง เอาแล้วพ่อใหญ่เกษตรนี่ เฮ็ดทันบ่งานนี่ ไม่จำเป็นต้องไปย้ำรอยเก่านะ เนี่ย รูปเทือกหน้าแบบบานๆ แต่ทันสมัยด้วย ยี่สิบสี่แรง ลูกสาวล่า เพื่อนไปได้เรื่อยๆ ตีนบ่ต้องสัมผัสน้ำเลยคนขับเนี่ย ไปได้เรื่อยๆ เรียบซ้ำนี่ก็เอาละตัว ธงนี่เป็นธงที่ เกี่ยวขึ้นไปวังสี่หามือที่แล้วบ่ได้มักฟางเลย ไถเมื่อวาน ยำเมื่อวาน รูปเถือกมือนี้ เดี๋ยววานเลยมือนี้เลย มือนี้วันที่ เท่าใดล่ะ สามสิบบ่ เริ่มนับ เป็นธันวา มกรากุมภา ต้นเดือนมีนาให้ได้เก็บเกี่ยว โอ้ย รู้ดิรู้ดิเจ้าของม้างโพนออกกันน่ะ มุดลงไปทำไม โอ้ ม้างโพนออกแท้ๆตรงนั้นน่ะ มันสิจมสิโลมก็อย่าลงไปตี ปรับแขนรถบ่ค่อยนิ่ง โอกาสเหวี่ยงยังมี ไปไล่ขวางหน่อยดิทางโน้นตรงฝั่งโน้นน่ะ ขวางไปเลย ตรงนั้นแล้วก็กลับมา รู้นะว่าจมนะ พยายามอย่าฝืน อ่ะ ผู้จัดการฝ่ายเครื่องจักรกลนี่มัน ค่อนข้างจะหลื่นควม ผู้จัดการฝ่ายทั่วไปนะนี่ รู้ว่ามันจะจมตรงนั้นนะ จะยังดันไปไหม ไม่มีเว้นเลย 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 ก็บอกอยู่ เอาอะดิ เออ เออ รู้ก็รู้อยู่ว่าเอาจอมปลวกออก โอ้ย เว้นนิดเว้นหน่อยก็ได้หรอกนะ ทุกปีก็ไม่เคยได้หรอกตรงนั้นน่ะ อืม มีนามาเว้าเกือบบ่รอดอีก แน่เจ้าของเป็นคนหม่างปวกหม่างโพ่นออก ที่ดันลงไปหยัง ทุกปีก็ทิ้งไว้ตลอด จอมปลวกจอมนี่ ก็เว้นอ้อมไปตั้งเยอะตั้งแยะ ปีนี้มันไถได้ซ้ำนั้นแล้วก็พอแค่นั้นแหละ ลากบ่ได้ก็บ่ต้องลากจบ นั่นน่ะที่มันเป็น ดอนเป็นดอนน่ะนะเดินมาอีกหน่อยสักรอบหนึ่ง จบแล้วนั่น ที่มันได้แล้วก็ย้ำย้ำอยู่นั่นแหละโอ้ย ป่ายูคาเขาจะตัดไหมนะ เอาตรงนี้แล้วไว้ให้เขาตัดยูคาก่อน ไม่แน่อาจจะเอาไว้ปลูกข้าวโพดก็ได้ มันทำไม่ได้ก็ยังไม่ทำนะ อ่ะ สิบสองนาทีแล้วพี่น้องเอาแค่นี้ก็เนาะ คลิปหน้าค่อย พอกันไหม กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เราเนี่ย คอมเมนต์ให้เราเนี่ยความมึนความดันทุรังของเรามันมีส่ำใด พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ฝากแน่จ้าฝากแน่ เกษตรอิสระสวนปู่หมื่นจ้าสวัสดีจ้า